พูดถึง Isak เหรอครับ Isak ไม่มีอะไรให้พูดครับ ไม่มีอะไรให้พูดเพราะว่าไม่ได้จะด่าหรือว่าตำหนิเขานะ ผมเข้าใจเขานะ คือ match fitness อ่า เขาน้อย ผมกล้าพูดเลยนะ อ่า ใครจะดราม่าอะไรไม่รู้อะ ผมเป็นหนึ่งในคนที่ไม่อยากได้ Isak นะ อืม เพราะว่าผมรำคาญมันยื้อกันไปยื้อกันมา ไม่อยากได้นักเตะที่แบบว่า ไม่ได้มาซ้อมกับทีมแล้วเปิดฤดูกาลอะ มันยื้อกันเยอะเกินไปอะ แล้วก็ราคาสูงเวอร์เกินไปด้วย อยากได้มาก ไม่รู้ใครอยากได้อะ อาร์เนอร์ สล็อตอยากได้หรือว่าเอสอยากได้ อันนี้ก็คือเป็นเงินของสโมสรเราไม่ไปก้าวก่าย แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้ว ผมรู้จักเขาตั้งแต่อยู่โซเซดะนะครับ ได้ดูบ้างเล็กน้อย แล้วก็มารู้จักจริงๆแล้วนิวคาสเซิลที่นิวคาสเซิล แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาไปอยู่ไปอยู่ดอร์ทมุนด์แวบๆมา ก็แน่นอนล่ะ ไม่ใช่ว่านักเตะไม่เก่ง เก่งครับ แต่เขาเป็นสายที่แบบ เขาเรียกว่าไงล่ะ สายเปาะอ่ะ เออ ฝีเท้ามีอยู่แล้ว แต่จะให้เขาเล่นแบบ อ่ะ สมมุติว่าณฤดูกาลหนึ่งเอาเฉพาะในลีกนะ สามสิบแปด นัดเนี่ย เราคาดหวังให้เขาเล่นสัก สามสิบสี่ สามสิบ อย่างเงี้ย มันจะถึงไหม เออ แต่ฝีมือมีอยู่แล้ว แต่ร่างกายมันไม่ได้บึกบึนขนาดนั้น แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ผมไม่อยากได้โดยส่วนตัวก็คือ เขาไม่ใช่สาย pressing นะครับ เขาเป็นสายยืนจบสกอร์ แต่อันนี้คือโทษเขาไม่ได้เลย เราเป็นคนเลือกเขามา แล้วก็ที่สำคัญ คุณจะไปซื้อกองหน้าเก่งๆมาก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เพราะว่า บอลมันไปตายที่ปีกหมด กัปโปอย่างเงี้ย โมฮัมเหม็ดซาร่าอย่างเงี้ย คือถ้าคุณจะซื้อหน้าเป้าระดับนี้มา คุณต้องลดบทบาทปีกลง แล้วพยายามเอาบอลมาให้ถึง Isak ให้มากที่สุด ให้เขาจบสกอร์ ความสามารถในการ จบสกอร์เขาไม่เป็นรองใครอยู่แล้วสำหรับ Isak นะครับ แต่จะให้เขาลงมาเชื่อมเกมมาอะไรเงี้ย แล้วจะซื้อเขามาทำไมอ่ะ เหมือนเขาใช้ใช้เขาผิดประเภทอ่ะ นึกออกไหม ถ้าคุณจะใช้นักเตะประเภทนี้คุณก็เลือกนักเตะอย่างฮูโก้อิกิติเก้สิ เพราะว่าอิกิติเก้อยู่ในแฟรงก์เฟิร์ตก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ บางทีก็ยืนคู่กับโอมามามุด บางทีก็ ลงไปเป็นตัวสร้างสรรค์ บางนัดก็เป็นตัวจบสกอร์เงี้ย ก็เลือกอิกิติเก้มาแล้วก็ให้ความหวังกับเขาไปเลย ให้เขาเป็นตัวจริงสม่ำเสมอ แล้วก็อาจจะไปหา กองหน้าที่เกรด ระดับแบบว่าทนนั่งสำรองมาได้สักคนหนึ่งเพื่อมาแทนโจต้าที่จากไปเนี่ย ก็ได้ แล้วคุณจะซื้อมาถมๆเอาตัวเองเก่งมารวมกัน โดยที่ไม่ได้ดูว่าตัวเองจะเล่นยังไง นั่นแหละอย่างที่ผมตั้งตั้งข้อสงสัยว่าสรุปแล้วใครเป็นคนอยากได้ Isak กันแน่ เป็นอ่าเป็นเอส ผู้อ่าผู้บริหารหรือว่าอาร์เนอร์สล็อตเอง หรือแม้กระทั่งถ้าคุณจะเล่นแบบนี้นะ คุณจะให้ความสำคัญกับ โมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็โคดี้กาโปเนี่ยซ้ายขวาเนี่ย คุณอยากจะให้ปีกสองข้างยังเป็นตัวทำอยู่ คุณก็ไม่ต้องเอากองหน้าสไตล์ Isak มานะครับ เขาไม่ได้เป็นอ่าบ๊อบบี้หรือว่าโรเบโตฟิร์มิโนสองอยู่แล้ว ไม่ได้เป็น new บ๊อบบี้นะครับ เขาคนละสไตล์กันเลย แต่เป็นกองหน้าที่ทันสมัยนะครับอ่าชงเองกินเองได้ ออกไปเล่นปีกได้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณจะเล่นหมายถึงว่าถ้าจะเล่นแบบณปัจจุบันนี้นะ ไม่เปลี่ยนวิธีการเล่นอ่ะ ไม่